กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยตอนนี้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีข่าวของทีมอื่นๆที่นำมาฝากกันด้วยยังไงก็ติดตามได้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่ง Subscribe เอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งว่าเชลซีเนี่ยมีโปรแกรม matchday ครับจะต้องบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเตะกันสี่ทุ่มนะฮะเวลากำลังสวยเลยก็อย่าลืมให้กำลังใจเชียร์กันด้วยแล้วก็คลิปวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าคลิปที่พูดถึงทัศนะ line up ที่คาดเนี่ยผมลงไว้ให้ไปที่เรียบร้อยฝากรับชมด้วยนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับแล้วก็ เพจของสิงห์ World of Football เนี่ยฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับก็ในนั้นเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันแน่นอนจริงไม่ใช่ปีหน้าหรอกก็ปีนี้แหละเดี๋ยวมีฟุตบอลอีเวนต์ให้ดูกันสนุกๆอย่างแน่นอนยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับก็มาริสกาแถลงข่าวเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเดี๋ยวผมสรุปให้ว่ามีอะไรกันบ้างก็เริ่มที่ข่าวดีกันก่อนเขาบอกว่าริสเจมส์เนี่ยกลับมาแล้วนะครับส่วนลาเวียเนี่ยก็ใกล้จะกลับมาเหมือนกันเขาเริ่มซ้อมกับเราแล้วนะครับขณะที่ดูสบรีฮอลเนี่ยยังไม่หายดีเวสลีย์โฟฟาน่าต้องใช้เวลาอีกนานนะครับแล้วก็เบอร์โดบาเดชิลเนี่ยไม่อยู่กับเราจนถึงอย่างน้อยก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีแค่ริสเจมส์กับลาเวียที่จะ comeback กลับมาส่วนโฟฟาน่าในข่าวร้ายก็คือเจ็บยาวซึ่ง เบนจาคอบก็รายงานบอกว่าอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงซึ่งมาริสกาก็พูดถึงโฟฟาน่าเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าน่าเสียดายที่โฟฟาน่าอาจจะต้องพักตลอดทั้งฤดูกาลเรายังไม่ทราบแน่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่เขาอาจจะต้องพักตลอดช่วงฤดูกาลนี้น่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงนั่นแหละนะฮะและน่าเสียดายที่เราต้องเสียเขาไปสักระยะหนึ่งเลย ขณะที่มาริสกาก็ออกมาพูดถึงแจ็คสันนะฮะเขาบอกว่าแจ็คสันเนี่ยสามารถทำหลายๆอย่างได้ดีขึ้นครับเขากำลังทำได้ดีมากเขายิงไปแล้วเก้าประตูครับและเป็นปีที่เขาและปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยิงได้สิบสี่ประตูเราพอใจกับผลงานของแจ็คสันมากๆขณะที่มาริสกาก็บอกว่าโฟกัสของเราอยู่ที่การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ คือเกมที่สำคัญเช่นเดียวกับเกมที่เหลืออยู่แน่นอนนะครับบาเดชิลและโฟฟาน่าต้องพักอีกเป็นเวลานานดังนั้นเราจะต้องรอดูกันว่าต้องเสริมทัพใครเพิ่มอีกไหม นอกจากนี้มาริสกาก็บอกว่าผมกังวลมาโดยตลอดครับรวมถึงตอนที่เราสามารถเก็บชัยชนะได้โดยเฉพาะในเกมกับฟูลแลมชัยชนะอยู่ในมือของพวกเราจนถึงนาทีที่แปดสิบสองและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็เสียสองประตูส่วนเกมกับอิสวิททาวน์เนี่ยมันไม่ใช่วันของเราในแง่ของการที่จะสามารถสร้างโอกาสได้อย่างชัดเจนหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าแน่นอนครับพวกเราไม่ชอบหรอกครับกับความพ่ายแพ้และการทำแต้มหลุดมือแต่มันจะไม่ส่งผลกระทบกับเส้นทางของเราเพราะพวกเราทุกคนรู้ดีและตระหนักว่าเป็นธรรมดาที่จะต้องมีเกมที่เราแพ้อยู่แล้วสิ่งที่สำคัญคือการได้เห็นว่าทีมกำลังพัฒนายิ่งขึ้น นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าพรสวรรค์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอครับคุณต้องเติมหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไปด้วยความร่วมมือร่วมใจการเล่นเป็นทีมในช่วงเวลาที่ยากลำบากความแตกต่างระหว่างเรากับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยู่ตรงที่พวกเขาพร้อมในด้านนี้มากกว่าเราแต่เราหวังว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ในเร็วๆนี้ ขณะที่มาเรสกาก็พูดถึงอัลเซมิโนกองหลังที่เราดึงตัวกลับมาจากยืมตัวนะครับเขาบอกว่าอีกหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาต้องปรับตัวหาที่พักอาศัยและตั้งหลักในวิถีทางที่เหมาะสมจากนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลาเขาครับเราจะพยายามช่วยเขาปรับตัวได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงลาเวียครับเขาบอกไม่มีข้อสงสัยเลยครับเมื่อลาเวียสภาพร่างกายฟิตเขาคือนักเตะในระดับท็อป นอกจากนี้เขาก็อัปเดตเรื่องราวของเบนชิลเวลนะครับมาเรสกาบอกว่าผมยังไม่รู้เลยเกี่ยวกับอนาคตของชิลเวลจะมีเหล่านักเตะที่ต้องย้ายออกในเดือนมกราคมซึ่งผมไม่แน่ใจเลยในตอนนี้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าฟุตบอลเนี่ยคือเรื่องของนักเตะทุกคนครับเราอาจจะมีไอเดียที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณไม่มีนักเตะคุณก็เจอปัญหาเมื่อลาเวียไม่อยู่นะครับเราต้องหาทางจัดการแต่เราจะเป็นทีมที่ดีกว่าเมื่อมีลาเวียไม่ใช่แค่ลาเวียเท่านั้นครับรีซเจมด้วยทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับนักเตะจริงๆขณะเดียวกันก็เพิ่มเติมเรื่องของอัลเซมิโนเขาบอกว่าแผนก็คือการเก็บอัลเซมิโนไว้ที่นี่ครับให้เขาได้ทำงานร่วมกับเราแล้วจึงค่อยๆตัดสินใจต่อไปหากเขาอยู่ที่นี่แปลว่าเรามองว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีและสามารถช่วยเราได้เขายังเด็กมากๆครับมาจากอาร์เจนตินาเขาจึงต้องใช้เวลาในการปรับตัว ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่านาโปลีเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเรนาโตเวก้าครับกองหลังของเชลซีโดยมีแผนจะดึงตัวมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในตลาดเดือนมกราคมซึ่งมีอีกหลายทีมที่สนใจครับแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเชลซีจะปล่อยยืมเพื่อโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นหรือไม่ ซึ่งมาริสกามองว่าเวก้าเนี่ยเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนะครับแต่ผมตีไว้เลยว่าเชลซีไม่น่าปล่อยเพราะยังมีฟุตบอลถ้วยในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์อีกนะฮะขณะเดียวกันก็มีรายงานจากทอล์กสปอร์ตว่าเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะอยากได้รีซเจมมากกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนที่อาการบาดเจ็บของรีซเจมจะเกิดขึ้นนะครับพอเจ็บปุ๊บเขาก็เบนไปหาทางอื่นแล้วนะฮะขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันครับบอกว่าเกมที่เชลซีจะพบกับพาเลสเนี่ยเป็นเกมที่ยากลำบากครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาผมคาดว่านิวคาสเซิลและแมนซิตี้เนี่ยจะชนะในสุดสัปดาห์นี้และหากเป็นเช่นนั้นถ้าไม่ได้สามแต้มก็จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเชลซี นอกจากนี้นะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของจอห์นโอบีมิเกลครับเขาบอกว่าถ้าไม่มีโคพาเมอร์เนี่ยผมคงเลือกแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบ แต่พาเมอร์เนี่ยน่าทึ่งครับเขาสร้างความมหัศจรรย์ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าเขาไม่ได้อยู่เชลซีผมสงสัยว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรผมไม่คิดว่าเราจะอยู่ในระดับที่สี่แบบนั้นได้ครับเรามักลืมเรื่องความขยันของเขาเวลาไม่มีบอลเขาวิ่งไล่กดดันคู่แข่งและเขาคือผู้เล่นที่ครบเครื่องจริงๆอันนี้คือความเห็นจากจอห์นโอบิมิเกลนะครับซึ่งก็จริงนะฮะเพราะว่าโอ้โหถ้าเราไม่มีโคพาเมอร์เนี่ยตัดเรื่องประตูอะไรที่มันหายไปเนี่ย รับรองว่าโอ้โหเรานี่อันดับอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยถูกตั้งข้อหาในกรณีที่ผู้เล่นเนี่ยไปล้อมผู้ตัดสินในเกมที่เจออิปสวิชทาวน์นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะโดนลงโทษมากน้อยขนาดไหนนะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับกุนซือของคริสตัลพาเลซนะครับบอกว่าผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำให้เราประหลาดใจได้ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะยืดหยุ่นได้พวกเขาเปลี่ยนแผนจากการเล่นสาม สอง ห้าเป็นสาม หนึ่ง หก ในบางครั้งพวกเขายังเปลี่ยนมาใช้ สี่ หนึ่ง ห้า เพื่อให้กูกูเรยาเล่นในช่องหรือบางครั้งก็เล่นริมเส้นเพื่อสร้างเกมแบบสองต่อหนึ่ง กุสโต้ก็ทำแบบนั้นกับเนโต้ครับและมาดูเอเก้ก็เช่นกันผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำให้เราประหลาดใจได้หรือต้องการทำให้เราประหลาดใจนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่า แผนที่กลาสเนอร์คิดว่าเชลซีจะเล่นแบบนี้เชลซีจะเล่นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับส่วนข่าวตลาดซื้อขายอื่นๆเนี่ยก็เชลซีอาจจะดูค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่ามีเรื่องของอ่าทางฝั่ง ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเยอะเพราะว่าเมื่อ ช่วงประมาณสักหัวค่ำบ้านเรามีบทสัมภาษณ์ของ โมเมดซาร่าที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลสะอึกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าซาร่าเนี่ยยืนยันว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ครับบอกว่าผมต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้จริงๆครับเพราะมันจะเป็นปีสุดท้ายของผมกับสโมสรผมอยากจะมอบสิ่งพิเศษให้กับในเมืองเมืองนี้เกมที่คือเขาบอกว่า มีแววที่จะย้ายออกนะครับแล้วก็แต่แต่ก็ยังยังโฟกัสนะฮะยังโฟกัสกับกับลิเวอร์พูลต่อไปก็เดี๋ยวรอดูครับเรื่องของซาร่าสุดท้ายแล้วจะจบแบบไหนนะครับที่เหลือเนี่ยก็เรื่องของข่าวซื้อขายย้ายทีมนะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่ตกข่าวนะครับไหนๆก็ ติดตามข่าวเกี่ยวกับตลาดนักเตะแล้วนะครับก็มีเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับให้ความสนใจโอมามามูชนะนักเตะของแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เอเดสันของอตาลันตาอันนี้เป็นรายงาน จากสื่อของ Daily Mail นะครับขณะเดียวกันใน สื่ออื่นๆเนี่ยเขาก็รายงานเรื่องของโอมามามูชเนี่ยสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งนะฮะอันนี้ข่าวเนี่ยเป็นรายงานจากฟุตเมอร์คาโตซึ่งเป็นข่าวจากสื่อดังนะครับเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยื่นสัญญาให้กับโอมามามูชแล้วนะครับโดยมามูชเนี่ยก็ได้พูดคุยกับซิตี้แล้วแล้วก็ชอบโครงการของซิตี้ด้วยเขาบอกว่ายังไม่ได้มีการเจรจาอะไรกับแฟรงก์เฟิร์ตก็คือคุยกับผู้เล่น ซะส่วนมากนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสเปอร์ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่สนใจดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้แต่ดูเหมือนนักเตะจะเลือกไปแมนซิตี้มากกว่านะครับ ขณะที่ โก ดอท คอม รายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยวางแผนที่จะแนบมาคัสแรชฟอร์ดไปให้กับนาโปลีครับเพื่อเป็นหนึ่งในดีลในการดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮน ส่วนใครที่ถามเรื่องของมาทุสคุนยาครับเดลี่เมลรายงานว่าวูฟกำลังดำเนินการขยายสัญญากับมาทุสคุนยาท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอลในเดือนมกราคมนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับยังอยู่กับวูฟแฮมตันแต่สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เขาจะติดโทษแบนลงสนามให้กับทีมไม่ได้นะครับที่เหลือก็มีเรื่องของลิเวอร์พูลครับไม่สนใจรูเบนอโมริมในการมองหาตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปในตอนนั้นนะครับเพราะสไตล์การเล่นของเขาทำให้ไม่เหมาะกับสโมสรก็แน่นอนฮะอโมริมเล่นหลังสามก็ไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับติดตามข่าวเพิ่มเติมได้นะครับก็ไม่ว่าจะข่าวเชลซีข่าวอื่นๆก็ดูใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับและเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ